เป็นที่จับตามองค่ะคุณก้องในเรื่องของการนิรโทษกรรมนะคะทางคดีทางการเมืองค่ะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ค่ะ iLaw
อืม
พาย้อนไปดูจุดยืนพรรคการเมืองกลุ่มในการจัดตั้งรัฐบาลต่อประเด็นนิรโทษกรรมนะคะคดีความทางการเมืองส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับ ครับ
เว็บไซต์ iLaw วิเคราะห์ทิศทางพรรคการเมืองกลุ่มจัดตั้งรัฐบาลต่อนโยบายต่างๆ โดยเฉพาะประเด็นที่มีความอ่อนไหวสูงอย่างการนิรโทษกรรมคดีความทางการเมือง โดย thaipost ได้คัดเลือกเฉพาะกลุ่มพรรคการเมืองที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลในเวลานี้ iLaw ระบุว่าการเมืองไทยในแต่ละยุคยังคงมีประชาชนที่ได้รับความไม่เป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม เพราะออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง และไม่ว่าพรรคการเมืองใดออกมาขยับตัว ก็สร้างแรงกระเพื่อมให้สังคมได้ถกเถียงกันอยู่เสมอ ว่าการนิรโทษกรรมนั้นครอบคลุมใครบ้าง และมากแค่ไหนถึงจะเป็นการคืนความยุติธรรมให้แก่ผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ในช่วงเทศกาลหาเสียงตามเวทีดีเบต หรือวงเสวนา หรือแม้แต่การให้สัมภาษณ์หลายพรรคการเมืองที่ได้เข้าสภาจากการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เคยแสดงจุดยืนในประเด็นนิรโทษกรรมคดีความทางการเมืองไว้บ้าง แม้อาจยังไม่มีนโยบายชัดเจน โดยบรรยากาศพรรคการเมืองหลังการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การนำของพรรคก้าวไกลได้ทำ เอ็ม โอ ยู บันทึกความเข้าใจร่วมกันในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารประเทศแต่ประเด็นเรื่องนิรโทษกรรมซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของพรรคก้าวไกลไม่ปรากฏอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ดังกล่าว พิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกลชี้แจงเพียงว่ามีความพยายามที่จะพูดคุยกันในประเด็นการนิรโทษกรรมอย่างไรก็ดีได้ตัดสินใจว่าจะเป็นวาระเฉพาะแต่ละพรรคโดยพรรคก้าวไกลยืนยันจะดำเนินการตามนโยบายที่หาเสียงไว้เป็นวาระเฉพาะของก้าวไกลแม้ก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลเคยแถลงชุดนโยบายชุดแรกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า คือชุดการเมืองก้าวหน้า ยกประเด็นนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองเป็นหนึ่งในวาระสำคัญและเป็นข้อเสนอใหญ่ที่สุดของก้าวไกล อีกทั้งยังเป็นหนึ่งประเด็นที่มีร่างกฎหมายพร้อมยื่นเปิดสภา พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นหนึ่งในพรรคแกนหลักสำคัญร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล และเป็นพรรคที่ถูกตั้งแง่จากทุกฝ่ายในประเด็นเรื่องนิรโทษกรรมทางการเมืองเพราะเหตุที่ประสบการณ์ในอดีตนำไปสู่ความวุ่นวายทางการเมืองในภายหลังอย่างไรก็ตามก็มีตัวแทนพรรคที่เคยแสดงจุดยืนถึงประเด็นดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมของประชาชนไว้เช่นเดียวกันขัตติยาสวัสดิผลว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยและพร้อมผลักดันข้อเสนอเรื่องการยุติการดำเนินคดีทางการเมืองที่ถูกเสนอโดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนโดยกล่าวถึงจุดยืนของพรรคเพื่อไทยซึ่งมองว่าที่ผ่านมามีการดำเนินคดีกับประชาชนที่คัดค้านคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.หลังการรัฐประหารมีจำนวนมาก และเมื่อคสช.สืบทอดอำนาจตัวเองเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ยังดำเนินคดีกับกลุ่มเยาวชนที่ออกมาเรียกร้องในช่วงที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยกับข้อเสนอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการยุติการดำเนินคดีทางการเมืองและพร้อมสนับสนุนพรรคก้าวไกลหากผลักดันในเรื่องนี้แต่ก็มีข้อกังวลเพราะเห็นว่าเรื่องนี้จะทำให้เกิดข้อโต้แย้งจากหลายฝ่ายการผลักดันการนิรโทษกรรมนี้ยังต้องมีกลไกนอกสภาด้วยคือการเปิดรับฟังเสียงจากทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดความชอบธรรมมากขึ้นโดยทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพราะมีประวัติศาสตร์มาแล้วว่าถ้าไม่รับฟังเสียงจากทุกฝ่ายก็ทำให้เกิดสถานการณ์ความขัดแย้งต่อมา ดังนั้นถ้าร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าไปในสภาเพื่อไทยก็จะไม่เป็นศัตรูและเชื่อจะสามารถนำการมีส่วนร่วมของประชาชนมาผลักดันกฎหมายนี้ได้ทั้งนี้ประเด็นแรกที่ควรจะต้องพิจารณายกเลิกก่อนคือการดำเนินคดีพรกฉุกเฉินกับเยาวชน แต่ข้อกังวลอีกเรื่องคือการหาคำนิยามของคดีทางการเมืองจึงเห็นว่าต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งตามมาทางเพื่อไทยมีการคุยกันและอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาว่าจะมีการเสนอร่างเองหรือไม่เพราะเพื่อไทยเองก็มีข้อมูลอยู่และเพื่อไทยน่าจะเป็นพรรคที่รู้ดีที่สุดว่าปัญหาในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมคืออะไร สำหรับพรรคประชาชาติ กิตติวัฒน์ อึ้งเจริญ ตัวแทนจากพรรคประชาชาติ แสดงมุมมองถึงประเด็นต่อเสรีภาพทางการชุมนุมและนิรโทษกรรมไว้ว่า สิทธิในการชุมนุมเป็นสิทธิมนุษยชนที่ติดตัวประชาชนมาตั้งแต่แรกและอยู่เหนือกฎหมาย การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธนั้นไม่มีความผิด การนิรโทษกรรมก็เป็นไปได้ แต่อาจจะไม่สามารถพูดได้ว่ามีขอบเขตแค่ไหน แต่ว่าเราลงนามอนุสัญญาระหว่างประเทศ ซึ่งการชุมนุมก็เป็นส่วนหนึ่งของอนุสัญญาเช่นกัน ด้านพรรคไทยสร้างไทย นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทย และเป็นตัวแทนของพรรค ระบุในเวทีดีเบตหนึ่งว่า ประเด็นที่จะต้องพิจารณาคือมองนิรโทษกรรมในบริบทแบบไหน ส่วนแรกคือการนิรโทษกรรมต่อประชาชน ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เป็นแกนนำหรือเป็นบุคคลสำคัญ แต่เข้าไปร่วมในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการเมืองที่ทำให้ตัวเองต้องทำผิดต่อกฎหมายของบ้านเมือง และกล่าวต่อว่าในส่วนของบุคคลสำคัญ ซึ่งมีผลอย่างยิ่ง และทำให้การเมืองไทยติดหล่มแบบทุกวันนี้ สิทธาคิดว่าสิ่งสำคัญคือการนิรโทษกรรมต่อบุคคลที่เห็นว่าเขาผิดหรือไม่ผิด อย่างกรณีของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี คนกลุ่มหนึ่งมองว่าผิดและต้องมารับผิด แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งคิดว่าไม่ผิด เพราะฉะนั้นตนคิดว่าต้องเป็นจุดที่พอดี ต้องพิจารณาในระบบมาตรฐานสากลที่ทุกคนยอมรับ
เรื่องนี้เป็นที่จับตามองนะคะคุณก้อง
ครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยโฟกัสไปที่การกลับมาของคุณทักษิณ
อืม ครับ
ซึ่งเขายืนยันแล้วว่าจะกลับในเดือนกรกฎาคมนี้ก็คือเดือนหน้านี้แล้วอืม
คือที่ผ่านมาในอดีตก็จำกันได้นะครับว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยก็เป็นตัวจุดชนวนให้เกิดปัญหาทางการเมือง
ค่ะ
และก็ความข้อพิพาททางการเมือง
อืม
นำไปสู่การรัฐประหารนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เขาเรียกว่าทุกพรรคการเมืองที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็มีการพยายามหาจุดที่ลงตัวให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าการไปแอบทำโดยไม่ฟังเสียงประชาชนก็ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ มีการออกตัวแรงไปแล้วของเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคะก็ได้มีการบอกไปแล้วว่าไม่เกี่ยว
ครับ ครับ
การเสนอของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณที่จะกลับมา
อืม
แต่เรื่องนี้ต้องจับตามองอยู่ค่ะ
ครับ ครับ